September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night.
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับผมกับช่อง PN Channel ดำเนินรายการโดยเด่นกามนะครับ วันนี้เด่นกามก็จะมา ตกปลานะครับริมคลองกลางบ้านนะครับ โดยชิงหลิวนะครับ ระยะสามวอกนะครับ ใช้เหยื่อสูตรกล้อง บิ๊กฟิตนะครับบิ๊กฟิต บิ๊กฟิตเป็นกล้องเสียนปลอมนะครับช่อง ปลอมกดลั่งกันนะครับ สูตรนี้ก็เด็ดจริงๆครับผม ติดตามชมได้ครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับตกใน ที่กล่องธรรมชาติที่ปลาจะกินยากไม่เหมือนกับบ่อเลี้ยงนะครับ ก็เฝ้ารอกันต่อไปนะครับ เหล่ทุนนะครับ สังเกตตุนนะครับผม เฝ้าเรากันต่อไป เพื่อมีปลาใหญ่ผ่านมามั่งครับปลาเล็กก็ได้ครับไม่ต้องเป็นปลาใหญ่ จะลองดูว่าไม้ธรรมชาติบ้านเรา ปลา ยังมีเยอะขนาดไหน แต่ผมว่าคงไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ส่วนมากก็จะมีการแอบใจไฟฟ้าใจ หม้อชอดอะครับ มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ปลาเลยหมดทุนปั้นนะครับ ถึงไม่ทุนปั้นก็เลื่อหน่อยอะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าไม้มันก็เรียกว่าคลองบางเรียงนะครับ ก็อยู่หลังบ้านแม่ใหญ่ผม อยู่ ตำบล ทินเจริญนะครับ หมู่เจ็ด ตำบลทินเจริญอำเภอปะแท่งนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ลองดูครับ ว่าจะมีปลามากินเบ็ดเราบ้างไหม ครับผม ก็เป็นอันว่า ไม่สำเร็จนะครับ สรุปว่าไม่มีปลาเข้ามาเลยวันนี้ คงต้องอ้อยตั้งไว้ก่อนสักสองสามวันแล้วค่อยมาดูไหมครับค่อยมาทดลองไหม ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โปรดติดตามด้วยครับช่อง PN Channel ขอบพระคุณครับผม
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat. But my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up.